สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในเวลาสบายๆของทุกท่านกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเพื่อผู้สูงวัยในรายการ Smart Life วัยเกษียณค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนท่านผู้ฟังคุยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาในผู้สูงอายุนะคะ เราก็สังเกตได้ง่ายๆนะคะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยค่ะ นอกจากว่าเราทาน อาหารเป็นปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมียาเพิ่มมากับการรับประทานอาหารมากขึ้นเรื่อยๆตามวัยนะคะเพราะว่าเมื่อร่างกายเสื่อมถอยลงมันก็จะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆนะคะทีนี้พอเราไปพบแพทย์โรคนู่นโรคนี้เนี่ยก็จะคุณหมอก็จะจ่ายยามาเพื่อที่จะมารักษาโรคต่างๆที่เราเป็นนะคะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะที่จะต้องทานยานะคะทีนี้วันนี้เรามาดูกันค่ะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่ผู้สูงอายุต้องทานยาเยอะๆมากๆเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราจะดูแล หรือป้องกันยังไงไม่ให้เกิดปัญหา ระหว่างที่เรารับประทานยา ที่คุณหมอสั่งให้ทานเนี่ยนะคะยังไงบ้างนะคะ คือจาก การสำรวจนะคะก็พบว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ย มักจะเกิดปัญหาเมื่อต้องรับประทานยาเนี่ยได้หลากหลายสาเหตุเลยนะคะ สาเหตุแรกเลยที่เจอกันมากๆเลยก็คือว่า ผู้สูงอายุต้องทานยาเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าผู้สูงอายุบางท่านอาจจะมีโรคประจำตัวหลายๆโรคนะคะ ทีนี้พอมีหลายโรคก็จะรับยาหลายอย่างนะคะ ก็เคยสังเกตนะคะว่าเวลาที่บางทีเราพาคุณพ่อคุณแม่ไปหาคุณหมอตามนัดเนี่ยค่ะคุณหมอก็จะสั่งยากลับบ้านมาเป็นถุงใหญ่ๆเลยนะคะเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะคะ ทั้งยาเบาหวานความดันไตลดคอเลสเตอรอลนะคะซึ่งเวลาคุณหมอจ่ายยามาทีหนึ่งค่ะท่านส่วนใหญ่ก็จะให้กันเป็นเดือนนะคะหรือหลายๆเดือนนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาหาคุณหมอบ่อยๆ นะคะทีนี้ก็พอเอายากลับไปบ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ปัญหาแรกเลยนะคะก็คือว่า ผู้สูงอายุ จะต้องทานยาเป็นประจำทุกวันแต่ทานยาไม่ตรงตามแพทย์สั่งนะคะซึ่งการที่ผู้สูงอายุทานยาไม่ตรงตามแพทย์สั่งเนี่ยก็มาจากได้หลากหลายสาเหตุนะคะเรื่องแรกก็คือว่าทานยาผิดค่ะ การทานยาผิดเนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาจากสายตาของผู้สูงอายุเองนะคะที่ท่านอาจจะมองไม่เห็นไม่ค่อยชัดเจนทำให้อ่านฉลากยาที่ซองยาเนี่ยไม่ชัดเพราะตัวหนังสือบางซองอาจจะเล็กมากเลยนะคะก็จะทำเป็นสาเหตุทำให้หยิบยาทานผิดนะคะผิดทานผิดเวลาทานผิด ที่ข้อบ่งใช้ต่างๆนะคะหรืออันที่สองค่ะลืมทานยานะคะหรือทานยาไม่ตรงเวลา ปัญหานี้ค่ะก็อาจจะเกิดจากเรื่องความจำนะคะอาจจะหลงลืมนะคะไม่ว่าจะเป็น ผู้สูงอายุอาจจะจำไม่ได้ว่าทานยาไปแล้วก็ทานซ้ำไปอีกนะคะ หรือบางท่านก็ลืมไปเลยว่าต้องทานยานะคะหรือทานยาไม่ตรงเวลา ทีนี้พอเมื่อลืมทานยาตามที่แพทย์สั่งเนี่ยผู้สูงอายุบางท่านก็อาจจะแบบสกิปไปเลยคือไม่ทานเลยหรือไปทานรวบเดียวเป็นมื้อถัดไปก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทานยาที่ผิดวิธีไม่ตรงตามที่แพทย์สั่งนะคะ บางครั้งก็มีปัญหาในเรื่องของการทานยาไม่ตรงกับฉลากที่ระบุไว้ นะคะอย่างเช่นยาที่ต้องทานก่อนอาหารก็ไปทานหลังอาหารยาที่ต้องทานทันทีหลังอาหารก็ลืมทานไปทานแบบ นานไปแล้วหลังกินข้าวไปเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะหรือบางที ยาบางตัวบอกว่าให้ทานครึ่งเม็ดก็ไปทาน1เม็ดนะคะให้เขย่าขวดก่อนทานยาก็ไม่ได้เขย่าสิ่งเหล่านี้ค่ะจะส่งผลต่อการออกฤทธิ์และประสิทธิภาพของยานะคะก็ทำให้อาจจะทำให้การรักษาไม่ได้ผลหรืออาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุได้ด้วยนะคะ ผู้สูงอายุบางรายค่ะอาจจะแบบหยุดทานยาเองซึ่งอาจจะเกิดจากผู้สูงอายุอาจจะไม่ชอบทานยาหรือมีความรู้สึกว่าทานยาตัวเนี้ยแล้วแบบมันทำให้เกิดอาการข้างเคียงเช่นทานแล้วปวดคอปวดไหล่ปวดหลัง ปวดขาก็เลยหยุดทานหรือบางรายก็ปรับขนาดยาเองเลยนะคะโดยไม่ปรึกษาแพทย์เลยเพราะเห็นว่าอ่ะกินแล้วก็อาการดีขึ้นแล้วก็ลดลงเองแล้วกันคือปรับยาเองโดยที่แบบทำให้ผู้ป่วยไม่ได้รับยาอย่างต่อเนื่องนะคะ หรือบางคนค่ะเอายาของผู้อื่นมาทานด้วยความเข้าใจผิดว่าอ๋อก็ป่วยเป็นโรคเดียวกันนี่นาเป็นโรคเบาหวานเหมือนกันก็ควรจะทานยาตัวเดียวกันได้ด้วยความเข้าใจผิดก็ ไปเอายาของญาติมาทานหรือไปขอปัญญาจากคนอื่นคนรู้จักมาทานเป็นโรคเดียวกันก็ทานยาด้วยกันซึ่งอันนี้เป็นอันตรายแล้วก็อาจจะเกิดผลข้างเคียงได้มากเลยนะคะ หรือผู้สูงอายุบางท่านค่ะไปซื้อยามาทานเองด้วยความเชื่อผิดๆว่า เอ้ยกินยายิ่งเยอะยิ่งดีหรือบางทีก็แบบญาตินะคะหรือคนรู้จักแนะนำว่ายาตัวนี้ดียาตัวนู้นดี ในบางกรณีอะค่ะผู้สูงอายุเนี่ยก็มีความเชื่อว่า กินยา บำรุงเพิ่มไปกับยาที่คุณหมอให้ก็จะทำให้แข็งแรงดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ทานยาเกินความจำเป็นแล้วก็อาจจะส่งผลที่เป็นอันตรายต่อตับแล้วไต ของผู้สูงอายุได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็หรือยาบางตัวค่ะที่ซื้อมาทานเองก็อาจจะส่งผลข้างเคียงหรือออกฤทธิ์ต้านกับยาที่คุณหมอสั่งก็เป็นไปได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ผู้สูงอายุอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการเก็บรักษายาที่ไม่ถูกต้องบางครั้งค่ะผู้สูงอายุอาจจะไม่รู้ว่ายาประเภทไหนต้องเก็บให้พ้นแสงต้องเก็บในอุณหภูมิห้องหรือต้องเก็บในตู้เย็นก็อาจจะส่งผลให้ยาเกิดความชื้นแล้วก็เสื่อมสภาพได้นะคะ ปัญหาการใช้ยาที่ต้องใช้เทคนิคพิเศษ ที่ผู้สูงอายุใช้ไม่ถูกต้อง เช่น ผู้สูงอายุบางท่านอาจจะเป็นภูมิแพ้ คุณหมออาจจะสั่งให้มีใช้ยาพ่นจมูกนะคะ ซึ่งยาพ่นจมูกอาจจะมีวิธีการเขย่า มีวิธีการพ่นอะไรที่อาจจะค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อน ซึ่งผู้สูงอายุบางรายที่ถ้าเกิดไม่มีใครช่วยดูก็อาจจะใช้ไม่เป็นหรือว่าใช้ไม่ถูกต้องนะคะ หรือผู้ป่วยโรคเบาหวานที่อาจจะต้องฉีดอินซูลินอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุไม่รู้จักวิธีใช้ที่ถูกต้อง ไม่รู้จักวิธีใช้ปากกาฉีดอินซูลินก็อาจจะทำให้ได้ยาไม่ครบโดสนะคะ ก็เป็นไปได้ หรือ ปัญหาการทานยาไม่สม่ำเสมอค่ะ อันนี้ก็จากการที่ผู้สูงอายุไม่สามารถ ไปพบแพทย์ได้ตามนัด คือพอถึงเวลานัดแล้วยาหมดแล้ว แต่ก็ไม่ไปหาแพทย์ อาจจะเป็นเพราะว่าผู้สูงอายุบางรายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินทาง ไม่มีญาติพาไปเกรงใจญาติบ้างละนะคะ ก็เลยไม่ยอมไปหาคุณหมอเลย หรือ ปัญหาผู้สูงอายุบางรายที่อาจจะกลัวคุณหมอค่ะ ไม่อยากไปโรงพยาบาล พอไม่ไปปั๊บก็ขอให้ญาติไปรับยามาแทน คือพอญาติไปรับยามาเนี่ย ผู้ป่วยก็จะไม่ได้พบคุณหมอ ก็อาจจะไม่ได้แบบ ตรวจรักษาเพิ่มเติม ผู้ป่วยบางรายหรือผู้สูงอายุบางรายทานยาชุดเดิมๆมาเป็นปีๆนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนยาเลย อันนี้ก็เป็นอันตราย ได้เช่นกันนะคะ หรือผู้สูงอายุบางรายค่ะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะคะ อาจจะแบบไม่มีเงินไปรักษา แล้วก็แก้ปัญหาด้วยการแบบเอาตัวอย่างยาที่คุณหมอเคยสั่งให้เนี่ย ไปซื้อยาจากร้านขายยามาทานเองนะคะ หรือเอายาเก่าๆที่เคยทานมาทาน อันนี้ก็จะเป็นอันตรายได้ เนื่องจากว่า ร้านขายยาบ้านเราอะค่ะ ก็ยังเป็นร้านที่ค่อนข้างเปิด คือสามารถที่จะเดินไปซื้อยาอะไรก็ได้นะคะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีใบสั่งอย่างสั่งยาจากแพทย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันตรายได้เหมือนกัน ปัญหาอีกเรื่องนึงที่เจอก็คือปัญหาการใช้ยาที่ไม่เหมาะสมในผู้สูงอายุนะคะ เช่น การใช้ยากลุ่มที่ผู้สูงอายุอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอาการข้างเคียงนะคะ เช่นแพทย์อาจจะไม่รู้ว่าผู้สูงอายุแพ้ยาบางชนิดนะคะ แล้วผู้สูงอายุก็ทานเข้าไปอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ หรือแม้กระทั่งปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตามในสภาพร่างกายของผู้สูงอายุเองที่อาจจะส่งผลต่อการทำงานของยาหรือการออกฤทธิ์ของยานะคะ เช่น ร่างกายของผู้สูงอายุที่เสื่อมลงทำให้การดูดซึมยาลดลงนะคะ หรือการส่งผลข้างเคียงของยาเพิ่มมากขึ้น การกระจายตัวของยาอาจจะลดน้อยลงในผู้สูงอายุที่มีสัดส่วนของไขมันเพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้ยาหลายชนิดเนี่ย ออกฤทธิ์ในร่างกายของผู้สูงอายุเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ปัญหาเรื่องความเสื่อมของไตในผู้สูงอายุ คือพอผู้สูงอายุอายุมากขึ้นนะคะ การทำงานของไตก็ลดน้อยลง ทีนี้พอเวลาที่ทานยาไปเยอะๆเนี่ยบางทีร่างกายก็ไม่สามารถที่จะขับยาออกมาได้ ก็อาจจะมีการสะสมอยู่ในไต อันนี้ก็เป็นปัญหาได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะผู้สูงอายุก็อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงในร่างกายอีกหลายอย่างที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการรับประทานยา เช่น อาจจะมีความไวต่อยาบางชนิดเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่ ยาบางตัวผู้สูงอายุกลับมีความไวต่อยาน้อยลงทำให้ยาไม่มีประสิทธิภาพ เอาละค่ะ ทีนี้ เวลาที่เราพาผู้สูงอายุไปพบแพทย์แล้วพอเรากลับมามียาทานให้ผู้สูงอายุทานเยอะๆเลยเนี่ย เราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงที่จะทำให้ผู้สูงอายุทานยาได้ อย่างถูกต้องตามที่คุณหมอสั่งนะคะ แน่นอนค่ะผู้ดูแลหรือสมาชิกในครอบครัวก็ควรจะต้องเป็นคนคอยที่จะช่วยจัดในเรื่องของยาให้ผู้สูงอายุรับประทานนะคะ โดยขั้นตอนการปฏิบัติก็ไม่ยากเลยนะคะ ก็เริ่มต้นจากเมื่อเรารับยามาแล้วนะคะ ผู้ดูแล แล้วก็ผู้สูงอายุเองอาจจะจำเป็นต้อง ปรึกษากับคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนนะคะ ว่ายาแต่ละตัวที่คุณหมอจ่ายมาให้เนี่ยต้องทานยังไงนะคะ แล้วต้องปฏิบัติตัวยังไงระหว่างทานยานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สอบถามรายละเอียดกับเภสัชกรก่อนค่ะว่ายาแต่ละตัวจะมีผลข้างเคียงอะไรไหม เช่น ยาบางชนิดทำให้ง่วงซึมนะคะ คุณหมออาจจะแนะนำไม่ให้ผู้สูงอายุขับรถในระหว่างทานยาหรือทำกิจกรรมอะไรที่หนักเกินไป หรือยาบางชนิดอาจจะมีผลข้างเคียงคือทำให้คลื่นไส้เวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเท้าบวมอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องรู้ล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องอ่านฉลากยาให้ดีก่อนนะคะ ตรวจดูว่าชื่อผู้ป่วยถูกต้องไหม ดูวิธีการทานยาแต่ละชนิดให้ถูกต้องนะคะ ดูวันหมดอายุของยานะคะ โดยทั่วไปคุณหมอก็จะสั่งยาที่มีอายุ ไม่ต่ำกว่า 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ เพื่อให้ยามีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ทานยาตามคุณหมอสั่งนะคะ ก็ต้องคอยดูว่าผู้สูงอายุทานยาตามคุณหมอสั่งไหม ตรวจสอบคุณหมอว่าระยะเวลาการทานยาเช่น หยุดยาได้เมื่อไหร่นะคะ หรือต้องทานให้ครบเลยห้ามหยุดยานะคะ ในบางตัวก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้น นะคะ แล้วก็ไม่ควรจะปรับขนาดยาเองนะคะ หรือว่าแบบจะเพิ่มจะลดยาอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ก็คือทานตามที่คุณหมอสั่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกยาลดความดันต่างๆเนี่ยค่ะ ต้องรับประทานต่อเนื่องนะคะ เพื่อที่จะสามารถที่จะควบคุมระดับของความดันได้อย่างดี ถ้าหยุดยาเองก็อาจจะทำให้ความดันเพิ่มมากขึ้นเป็นอันตรายได้นะคะ แล้วเมื่อนัดพบคุณหมอครั้งต่อไปก็อย่าลืมนะคะนำยาที่ทานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไปให้คุณหมอดูทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อให้คุณหมอตรวจสอบว่าควรจะต้องปรับเปลี่ยนยายังไงบ้างนะคะ แล้วก็ ถ้าทานยาตัวไหนแล้วมีอาการผิดปกติ ก็อาจจะต้องหยุดยาหรือว่าโทรศัพท์ไปปรึกษาคุณหมอโดยด่วนเลยนะคะ ในเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปพบคุณหมอแล้วก็ได้รับยามาเนี่ย วิธีการที่ปฏิบัติตัวง่ายๆนะคะ ก็คืออ่านฉลากยาว่าเราควรทานยาตอนไหนนะคะ ในกรณีที่เราได้รับยามาเราต้องทานก่อนอาหารนะคะ เราก็ควรจะต้องทานยานั้นก่อนอาหารเนี่ยอย่างน้อย30นาทีนะคะ ส่วนยาหลังอาหารค่ะ แล้วก็สามารถที่จะรับประทานยาหลังที่เราทานอาหารประมาณ 5-10 15 นาทีเนี่ยก็คือทานได้เลยนะคะ ส่วนยา บางตัวที่คุณหมอสั่งว่าให้ทานหลังอาหารทันทีหรือทานพร้อมอาหาร อันนี้ก็ควรจะต้องทานเช่นนั้นนะคะ ก็คือว่าทานแล้วก็ทานข้าวแล้วก็ทานอาหารไปทานอาหารแล้วก็ทานยาไปเลยนะคะ เพราะว่ายาประเภทนี้บางทีก็อาจจะมีผลให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารถ้าทานแบบที่ไม่มีอาหารอยู่ท้องว่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนยาก่อนนอนค่ะ ก็ควรจะต้องทานก่อนจะเข้านอนนะคะ ประมาณ 15-30 นาที ในกรณีที่ผู้สูงอายุลืมทานยาค่ะ ก็อาจจะต้องถามแพทย์หรือเภสัชกรก่อนนะคะ ว่าเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไง เช่น ยาบางตัวค่ะ อาจจะแบบ สามารถทานทันทีที่นึกขึ้นได้นะคะ แต่ยาบางตัวอาจจะต้องรอทานในมื้อถัดไปเลยนะคะ ไม่ควรจะทาน ตอนนั้นนะคะ ทีนี้เรามีเทคนิคการป้องกันการลืมทานยาในผู้สูงอายุ ที่ผู้ดูแลอาจจะแบบเลือกใช้เป็นตัวช่วยได้นะคะ อย่างเช่น ก็เวลาที่เรามียาเยอะๆใช่ไหมคะที่ต้องทานมื้อละหลายๆหลายๆชนิดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแบบเดี๋ยวนี้มันจะมีกล่องยาที่บรรจุยาแบ่งออกเป็นมื้อต่างๆนะคะ แต่ละวันเนี่ยมื้อเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเนี่ยก็ ช่วยจัดยานะคะ ระบุไว้นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในกล่องให้ผู้สูงอายุหยิบทานได้ง่าย ๆนะคะ แต่ก็ไม่แนะนำนะคะ ให้เตรียมยาล่วงหน้าครั้งละมากๆ เพราะว่ายาบางตัวค่ะ ที่เป็นยาที่บรรจุในแผงหรือบางตัวที่แบบจะต้อง ไวต่อแสงนะคะ ที่แบบหรือไวต่อความชื้นเนี่ยอาจจะต้องเก็บในลักษณะที่ดีหน่อยไม่ควรจะฉีกออกมาอยู่ในใส่กล่องไว้เพราะจะทำให้ยาเสื่อมคุณภาพได้นะคะ หรือยาบางตัวที่อาจจะต้องทานครึ่งเม็ดบ้างเศษ1/4เม็ดเลยก็ ต้องตัดยาเป็นเม็ดเล็กๆ เตรียมมาให้ผู้ป่วย หรือผู้สูงอายุทานได้ง่าย ๆนะคะ ทีนี้ วิธีแก้ปัญหาของการลืมทานยานะคะ ก็อาจจะลองใช้นาฬิกาปลุกนะคะ ที่สามารถที่จะเลือกนาฬิกาข้อมือหรือโทรศัพท์มือถือที่ตั้งปลุกเวลาเตือนเวลาทานยาในแต่ละมื้อนะคะ หรือเดี๋ยวนี้ค่ะทันสมัยมากเลย มีการทำแอปพลิเคชันสำหรับเตือนให้รับประทานยาทางสมาร์ทโฟนก็มีนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้กันได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย นะคะ อันนี้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ดูแลหรือช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะทานยาได้ตรงตามเวลาที่คุณหมอบอก นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าค่ะว่ายากลุ่มไหนที่ผู้สูงอายุควรจะต้องระมัดระวัง หรือแบบจะต้องหลีกเลี่ยงกันบ้าง เพราะว่ายาในปัจจุบันมันก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ยาทุกตัว ที่ผู้สูงอายุจะทานได้นะคะมีกลุ่มยาที่ผู้สูงอายุควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะก็อย่างเช่นกลุ่มยาพวกยาแก้แพ้ยาคลายเครียดหรือยาแก้ปวดซึ่งพวกนี้ค่ะจะส่งผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะคะอย่างเช่นอาจจะทานแล้วเกิดอาการเวียนศีรษะมึนงงง่วงซึมสับสนนะคะหรืออาจจะทำให้ผู้ป่วยเดินเซแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุของการหกล้มได้นะคะส่วนยาอีกประเภทหนึ่งที่ควรจะต้องระวังนะคะก็คือยาที่ ผู้สูงอายุ อาจจะทานเวลาที่มีอาการนอนไม่หลับหรือมีความวิตกกังวลนะคะแล้วก็อาจจะขอให้คุณหมอช่วยจ่ายยานอนหลับให้หน่อยหรือยาคลายเครียดให้หน่อยนะคะเอามาทานซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มยาที่ผู้สูงอายุก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้าทานไปแล้วเนี่ย แบบไม่ระวังอาจจะมีผลข้างเคียงคือมึนงงหรือแบบ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วพลัดตกหกล้มได้ง่ายเพราะว่ายาพวกนี้จะมีฤทธิ์ทำให้ง่วงซึมนะคะ ข้อควรระวังในการใช้ยาสำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะก็อาจจะ ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีอาการหน้ามืดนะคะเวลาที่เปลี่ยนจากลุกเป็นยืนหรือเปลี่ยนท่าอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้เกิดอาการหน้ามืดหรือเมื่อรับประทานยาลดความดันโลหิตแล้วก็อาจจะทำให้ ล้มนะคะเป็นลมหกล้มหรือเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ในรายของผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปวดข้อปวดเข่านะคะหรือที่ต้องได้รับยาที่จะต้าน เป็นยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะซึ่งพวกเนี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีผล ข้างเคียงทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูงหรือเป็นโรคไตได้ด้วยจึงควรเพิ่มความระมัดระวังมากๆในการใช้ยากลุ่มนี้นะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีประวัติในเรื่องของความดันโลหิตสูงหรือใครที่เป็นโรคหัวใจโรคไตนะคะก็ต้องหมั่นสังเกตอาการหรือหากพบว่ามีปัญหาข้างเคียงนะคะเช่นมีปัญหาเรื่องปัสสาวะอุจจาระมีสีคล้ำหรือแบบมีเลือดออกในกระเพาะอาหารอาจจะเป็นลักษณะนั้นได้นะคะก็ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์ หรือแม้กระทั่ง ผู้สูงอายุบางรายที่อาจจะได้รับยาแก้ปวดนะคะที่ออกฤทธิ์โดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลางนะคะเช่น พวกยา มอร์ฟีนนะคะหรือยาที่แบบมี ฤทธิ์แรงๆในการระงับปวดอันนี้ก็จะมีอันตรายค่อนข้างสูงแล้วก็อาจจะเสี่ยงที่จะทำให้ผู้สูงอายุติดยาได้เมื่อที่ต้องใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะคะหรืออาจจะเป็นเกิดภาวะดื้อต่อยาได้ด้วยนะคะอันนี้คือแบบเวลาที่ทานแล้วทานต่อเนื่องนานๆหรือต้องเพิ่มขนาดของยาให้สูงขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอันตรายซึ่งอันนี้ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เลยนะคะ จากการที่ผู้สูงอายุต้องรับประทานยาจำนวนเยอะๆเป็นเวลานานๆนะคะแน่นอนค่ะอวัยวะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยก็คือการทำงานของตับแล้วก็ไตนะคะที่มีหน้าที่ในการขจัดของเสียซึ่งยาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นของเสียอันนึงเหมือนกันที่ไตก็มีหน้าที่จะต้องขับยาออกจากร่างกายทีนี้เมื่อผู้สูงอายุที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยไตก็อาจจะทำงานน้อยลงประสิทธิภาพในการขจัดยาก็จะลดลงนะคะอย่างมากเลยคือไม่เทียบไม่ได้กับคนหนุ่มสาวเพราะฉะนั้น ยาที่ทานเข้าไปเยอะๆหลายๆขนาดเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้อาจจะมีฤทธิ์ตกค้างในร่างกายของผู้สูงอายุได้ นะคะก็จะทำให้ตับและไตยิ่งเสื่อมสภาพลงโดยเร็วมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น ก็ ผู้สูงอายุก็ไม่ควรจะทานยาเยอะนะคะซึ่งแพทย์เองก็จะเป็นผู้ประเมินแล้วก็ติดตามค่าการทำงานของตับและไต ควบคู่ไปกับการปรับยาให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุด้วยนะคะ ในผู้สูงอายุบางรายที่ต้องทานยา หลายๆขนาดเพราะว่ามีโรคประจำตัวหลายๆโรคนะคะทีนี้เวลาที่ไปพบแพทย์ก็คือจะไปพบแพทย์เฉพาะทางหลายๆด้านถูกไหมคะทีนี้เวลาแพทย์แต่ละท่านจ่ายยาของตัวเองมาก็ยาบางตัว ของโรคบางโรคก็อาจจะทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อกันหรือบางทีภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ายาตีกันนะคะซึ่งอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงแล้วก็อาจจะทำให้อันตรายต่อผู้สูงอายุได้เช่น ผู้สูงอายุที่เป็นโรคความดันสูงหรือโรคเบาหวานถ้าได้รับยาขับปัสสาวะที่ ใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงก็จะส่งผลฤทธิ์เนี้ยต้านกับระดับน้ำตาลในเลือดนะคะอันนี้ก็จะทำให้ ไม่ได้ผลหรือได้ผลน้อยนะคะหรือยาบางตัวที่เมื่อใช้รวมกันแล้วทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงเช่นยาปฏิชีวนะบางตัวนะคะเมื่อทานพร้อมกับนมทานพร้อมกับแคลเซียมหรือยาลดกรดก็จะทำให้ยาเนี่ยไปจับกับพวกแร่ธาตุต่างๆก็อาจจะทำให้ เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะคะ วิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ก็คือว่าเมื่อผู้สูงอายุมาที่โรงพยาบาลค่ะผู้สูงอายุควรจะนำยาที่ตัวเองรับประทานทั้งหมดเนี่ยมาให้คุณหมอหรือเภสัชกรดูด้วยว่าเราทานยาอะไรอยู่บ้างเพื่อให้คุณหมอหรือเภสัชกรดูว่ามียาตัวไหนที่มันต้านกันหรือตีกันไหมเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนยาให้มันเหมาะสมนะคะในการที่จะต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องนะคะ หรือถ้าผู้สูงอายุหรือสมาชิกในบ้านที่อยากจะทานวิตามินหรือ อาหารเสริมนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะหรือสมุนไพร ยี่ห้อใดก็แล้วแต่แบบใดก็แล้วแต่ก็ควรจะต้องศึกษาข้อมูลนะคะที่ดูถึงเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยรวมถึงจะต้องแจ้งให้คุณหมอหรือเภสัชกรทราบทุกครั้งนะคะว่าทานสมุนไพรตัวไหนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวไหนเพื่อที่จะคุณหมอก็จะได้ดูว่าพวกสมุนไพรเหล่านั้นวิตามินเหล่านั้นเนี่ยมันบางตัวมันอาจจะไม่ควรที่จะใช้กับผู้ป่วย ที่มีโรคไตหรือว่าอาจจะไม่ควรจะใช้กับยาบางตัวที่คุณหมอให้ทานอยู่ในปัจจุบันนะคะที่ทานพร้อมๆกันไปนะคะ สิ่งที่ไม่แนะนำเลยนะคะก็คือการที่ให้ผู้สูงอายุนะคะทานสมุนไพรประเภทที่เป็นยาหม้อหรือยาลูกกลอนนะคะเพราะอาจจะทำให้มีผลเสียต่อร่างกายโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีปัญหาในเรื่องของการปวดข้อปวดเข่านะคะปวดตามที่ต่างๆแล้วก็มักจะไปหาสมุนไพรมาทานซึ่งสมุนไพรเหล่านั้นบางทีอาจจะมีการผสมของยาประเภทสเตียรอยด์ที่จะทำให้หายปวดก็จริงนะคะแต่มีผลเสียระยะยาวเช่นจะทำให้กระดูกพรุนจะทำให้ต่อมหมวกไต มีปัญหาอาจจะก่อให้เกิดโรคความดันหรือเบาหวานนะคะ ที่เราเจอบ่อยๆกันเลยก็คือว่าผู้สูงอายุหรือผู้ดูแลมักจะไม่ยอมบอกคุณหมอค่ะว่า แอบไปทานยาหม้อหรือแอบไปทานยาลูกกลอนอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เป็นอันตรายนะคะเนื่องจากว่าคือยาพวกนี้มันเป็นยาที่ไม่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆในผู้สูงอายุอีกเรื่องนึงเลยก็คือว่าผู้สูงอายุมักจะชอบสะสมยาต่างๆเอาไว้นะคะเวลาที่ไปพบคุณหมอคนนู้นคนนี้คนนั้นอย่างเงี้ยค่ะพอพบแล้วคุณหมอก็จะจ่ายยามาให้ตามโรคหรืออาการที่เป็นทีนี้พอ ในบางครั้งอะค่ะผู้สูงอายุทานยาไม่หมดใช่ไหมคะก็จะเก็บยาเอาไว้ไม่ยอมทิ้ง ทีนี้พอเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการเจ็บป่วย โรคคล้ายๆเดิมก็จะเลือกทานยาที่เก็บสะสมเอาไว้โดยที่ไม่ได้ดูว่ายาอันนั้นหมดอายุแล้วหรือยังนะคะหรือว่า อาจจะมีผลข้างเคียงอื่นๆนะคะหรือบางครั้งยาตัวเดียวกันคุณหมออาจจะให้ในช่วงเวลาที่ต่างกันเพราะว่ายาออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันหรือบางครั้งค่ะบางที ผู้สูงอายุยามาเทียบกันค่ะว่าเม็ดยาเนี่ยสีนี้ ขนาดนี้มันน่าจะเหมือนกันก็กินเข้าไปทั้งที่จริงๆแล้วรูปร่างเม็ดยาอาจจะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันทำให้ผู้สูงอายุเข้าใจผิดแล้วก็ทำให้กินยาผิดขนาดผิดประเภทนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุได้ด้วยถ้าญาติหรือผู้ดูแลเนี่ยไม่ได้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะอันนี้ก็คือต้องบอกว่า ญาติหรือผู้ดูแลนะคะเวลาที่ผู้สูงอายุเผลอก็อาจจะต้องแอบเอายาไปทิ้งแล้วค่ะอย่าให้เอายาเก่าๆที่คุณหมอเคยให้มาแล้วไม่ได้ทานแล้วเนี่ยเอามาใช้ รับประทานอีกนะคะ การใช้ยาในผู้สูงอายุเนี่ยค่ะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายมากกว่าผู้ป่วยในวัยอื่นๆนะคะดังนั้นเนี่ย คือถ้าเป็นไปได้ควรใช้ยาคือให้ผู้สูงอายุทานยาให้น้อยที่สุดค่ะ แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องทานยาจริงๆก็ต้อง ผู้ดูแลหรือผู้สูงอายุเองก็ต้องดูในเรื่องของข้อบ่งใช้ของยาวิธีการใช้ยาให้ถูกต้องนะหากผู้สูงอายุนะคะหรือญาติผู้ดูแลเนี่ยมีข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยาเรื่องของผลข้างเคียงของยานะคะก็อย่านิ่งนอนใจนะคะควรจะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะคะเพื่อที่จะ ให้ ข้อแนะนำวิธีการใช้ยาที่ถูกต้องนะคะและที่สำคัญค่ะยาทุกชนิดที่ผู้สูงอายุรับประทานควรจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะอันนี้สำคัญมากๆค่ะก็วันนี้นะคะเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ยาในผู้สูงอายุกันไป ครบถ้วนนะคะ สำหรับวันนี้รายการก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับสาระดีๆเกี่ยวกับชีวิตวัยเกษียณนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะพบกันครั้งหน้าค่ะ สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่อยากจะแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะคะเขียนมาคุยกันได้นะคะในคอมเมนต์ของรายการทาง Facebook QFM นะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะพบกันในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ